เราตาม เนี่ยจุนจุนพี่เป็นอยู่พี่จะดึงดาบออกมา
คัดโอเค อ่ะทีนี้ ทีนี้ไหน
หนูล้มทับมือ
โอเค
ถ่ายหนังกับเพื่อน อันนี้เราก็ถ่ายเราเป็นตัวเอกแต่อันนี้แค่ เป็นฉากอีกฉาก ดูสีหน้า
ถ้าเราสดอ่ะ
มั่ว เอาลง YouTube ลง แฟต
อันนี้อันเดียว
อ่ะ แฟต ไม่หันไป
ตะโกนหันมาเห็นวีบพัมไปเลย ควรนะลูก ควรเพื่อตอนนี้เด็กมันซื้อมาเดี๋ยว ไอ้อุ้มแค่นี้ไอ้พิมพ์
วิ่งตีถึงล้อนี้
พิมพ์มาเนี่ยเขาถ่าย
เขาถ่ายอยู่เนี่ย
หมดแล้วเนี่ย
ใช่ใช่จุนดู จุนถ้าเป็นถึงนี่ปั๊บเองวิ่งมาเลย
เขาถ่ายให้เขาถ่ายเป็น
เองวิ่งเลยวิ่งไอ้จิ้มเออไอ้นี่ถึงนี่
อันนี้กำลังบอก
ต้นไม้นี่ก่อนแล้วก็วิ่งมา วิ่งให้เร็วสุดอันนี้วิ่งธรรมดาแต่วิ่งให้เร็ว เห็นไหมครับ
นี่ครู
พี่วิ่งไปถึงนี่แล้วหนูก็วิ่งตามพี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยก็ไปชนกันวิ่งตามยางเลย
โอเค
เอาเอากดเลยนะ
ถ้ามันล้มแล้วก็วิ่ง อ้อมมาทางนี้
ตั้งตรงนี้แหละ หลังมาทีนี้เนาะ
บิม
ครับพร้อมเฉย
แสบ จุน จุน
สปีด
หนึ่ง scene หนึ่ง cut สอง take สาม action
ทำไมครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ล้มฟรี
ถ้าดาบเด้ง
สปีด
หนึ่ง scene หนึ่ง cut สอง take สี่ action
จุดวิ่งไปไม่ต้องรอ ครับทำไม
ชนแบบแรง
มันมันทำมันเหมือนจริง
เออชนจริงๆเลยชนแบบให้ล้มเลยอ่ะ
เอางี้มา
ตัว ปิม กลำปี โชกุน
ไม่แมงมันแกล้ง
อีตุด
นี่แหละ
เฮ้ยนักแสดง
เพื่อได้
บอกฉันเอง
รอ
เอเอลูกเองวิ่งช้าเองวิ่งช้าบีวิ่งบีวิ่งช้าลง อ่าบุญต้องวิ่งเร็วใช่ไหม ไหนไหน
หนักตูด มิดมิดมิดหนักตูด อะไรปลอม
โอ้ย
พี่อ้อมพี่อ้อมแต่กี่มีแต่อันนี้เรา
ซ้อมใหม่ซ้อมใหม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ให้ถึงล้อนี้ก็พอให้จุนไม่ตาม
ไอ้วิ่งหนักตูดยังไง
บ๊ายบายตาย อี พี สองค่อยเจอกัน
สาธิตให้ดู
ไหม บ๊ายบาย